เคยเป็นไหม พูดไปโดยไม่รู้ตัว ทำให้ลูกหลานรู้สึกไม่ดีจนค่อยๆห่างเหิน บางครั้งเราก็พูดอะไรออกไปโดยไม่ได้คิด เพราะเราหวังดี หรือแค่พูดตามความเคยชิน แต่รู้ไหมว่า บางคำพูดอาจทำให้ลูกหลานอึดอัด ไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจเขา จนเขาค่อยๆถอยห่างออกไปโดยไม่รู้ตัว อยากรู้ไหมว่าคำไหนที่ไม่ควรพูด มาลองเช็คกันดูเผื่อเราจะเผลอพูดไปแบบไม่ตั้งใจ 1. แม่หรือพ่ออยู่ไปก็ไม่มีค่าแล้ว ประโยคนี้อาจฟังดูเหมือนพูดเล่นหรือบ่นไปตามอารมณ์ แต่สำหรับลูกหลานแล้ว มันอาจเป็นคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกผิดและกดดันมากโดยไม่รู้ตัว เพราะมันเหมือนเป็นการโยนภาระทางอารมณ์ให้เขา ต้องทำให้เรารู้สึกมีค่า ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับตัวเราเองไม่ใช่จากการรอให้ลูกหลานมายืนยัน คำพูดแบบนี้อาจทำให้ลูกหลานรู้สึกหนักใจ ไม่กล้าพูดคุยหรืออยู่ใกล้ เพราะกลัวว่าจะทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิม หรือบางครั้งอาจรู้สึกว่าต่อให้เขาพยายามแค่ไหน เราก็ยังคิดว่าตัวเองไม่มีค่าอยู่ดี ลองเปลี่ยนมุมมองเป็นการให้คุณค่ากับตัวเองก่อน เช่นแม่หรือพ่อยังสนุกกับชีวิตนะ แก่ก็ไม่เป็นไร ขอแค่ได้อยู่กับลูกหลานก็พอแล้ว หรือถึงจะแก่ แต่ก็ยังอยากใช้ชีวิตให้สนุกทุกวัน คำพูดแบบนี้ นอกจากจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นแล้ว ยังช่วยให้ลูกหลานรู้สึกสบายใจ และอยากใช้เวลากับเรามากขึ้นด้วย 2. ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันอยู่ของฉันได้ บางครั้งเราอาจพูดแบบนี้เพราะน้อยใจ หรือแค่รู้สึกว่าไม่อยากรบกวนลูกหลาน แต่ถ้าพูดบ่อยๆ เขาอาจเข้าใจผิดว่าเราต้องการให้เขาอยู่ห่างๆ จริงๆ แล้วสุดท้ายเขาอาจไม่มายุ่งด้วยอีกเลย ลูกหลานบางคนอาจรู้สึกว่า หรือเราไปกวนใจเขามากไป หรือถ้าเขาอยากอยู่คนเดียว เราก็ควรปล่อยเขา แล้วค่อยๆถอยห่างไปโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายเราอาจรู้สึกโดดเดี่ยว แต่จริงๆ แล้ว เป็นเพราะเราเผลอสร้างกำแพงขึ้นมาเอง ลองใช้คำพูดที่เปิดโอกาส ให้ลูกหลานได้ดูแลและใกล้ชิดกับเรา เช่นแม่หรือพ่ออยู่ได้ แต่มีลูกหลานมาคุยด้วยก็ดีใจนะ หรือแค่รู้ว่าลูกยังห่วงแม่พ่อก็ดีใจแล้ว คำพูดแบบนี้ช่วยให้ลูกหลานรู้ว่า เรายังต้องการเขา แต่ไม่ได้กดดันให้เขาต้องดูแลเราตลอดเวลา เป็นการเปิดใจให้เขาเข้ามาหาเราเอง มากกว่าผลักเขาออกไป 3. เมื่อไหร่จะมีลูก แต่งงาน หรือเลื่อนตำแหน่ง คำถามนี้อาจฟังดูเหมือนถามไปตามปกติ หรือเพราะเราห่วงใยอยากให้ลูกหลานมีอนาคตที่มั่นคง แต่สำหรับเขาอาจกลายเป็นความกดดันมหาศาล เพราะมันสื่อว่าชีวิตตอนนี้ของเขายังไม่ดีพอ ในสายตาเรา บางครั้งลูกหลานอาจกำลังพยายามเต็มที่แล้ว แต่ยังไม่ถึงจุดที่เราคาดหวัง หรือบางคนอาจมีเป้าหมายชีวิตที่ต่างออกไป พอได้ยินคำถามนี้ซ้ำๆ อาจทำให้เขารู้สึกเหนื่อยใจ หรือไม่อยากเล่าเรื่องของตัวเองให้เราฟังอีกเลย เพราะกลัวจะโดนคาดหวังมากขึ้น ลองเปลี่ยนจากการตั้งคำถามที่กดดัน มาเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจแทน เช่น ไม่ว่าชีวิตลูกจะเป็นแบบไหนพ่อหรือแม่ก็ภูมิใจในตัวลูกเสมอ หรือขอให้ลูกมีความสุขกับทางที่เลือกก็พอแล้ว คำพูดแบบนี้ช่วยให้ลูกหลานรู้สึกว่า เราให้คุณค่าเขาที่ตัวตนของเขาจริงๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาทำสำเร็จ และทำให้เขากล้ากลับมาเล่าเรื่องราวชีวิตให้เราฟังมากขึ้น 4. ฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็ก ทำไมไม่ดูแลฉันบ้าง คำพูดแบบนี้อาจฟังดูเหมือนเป็นการตัดพ้อหรือบ่นตามอารมณ์ แต่สำหรับลูกหลาน มันอาจทำให้เขารู้สึกว่าความรักของเรามีเงื่อนไข เหมือนเขาต้องตอบแทนบุญคุณตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นจะเป็นลูกที่ไม่ดี บางคนอาจรู้สึกผิดและพยายามดูแลเรามากขึ้น แต่บางคนอาจรู้สึกกดดัน จนเลือกที่จะถอยห่าง เพราะกลัวว่าจะไม่มีวันทำให้เราพอใจ หรือกลัวว่าต่อให้พยายามแค่ไหน เราก็ยังมองว่าเขาทำไม่พออยู่ดี ลองใช้คำพูดที่ให้ความรู้สึก เป็นกันเองและอบอุ่นขึ้น เช่นพ่อและแม่ดีใจที่ได้เลี้ยงลูกมา แค่เห็นลูกมีความสุข พ่อและแม่ก็พอใจแล้ว หรือขอแค่ลูกยังคิดถึงกันอยู่ พ่อและแม่ก็มีความสุขแล้ว คำพูดแบบนี้ช่วยให้ลูกหลานรู้สึกว่า เราไม่ต้องการอะไรจากเขามากไปกว่าความรักและความใส่ใจ และเขาจะยิ่งอยากกลับมาดูแลเราด้วยใจจริง 5. สมัยก่อนฉันลำบากกว่านี้เยอะ บางครั้งเราอาจพูดประโยคนี้ เพราะอยากให้ลูกหลานเข้มแข็งขึ้น หรืออยากให้เขารู้ว่าความลำบากที่เผชิญอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่แทนที่จะเป็นกำลังใจ มันอาจทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจปัญหาของเขาเลย การเปรียบเทียบความลำบากของแต่ละยุคอาจทำให้ลูกหลานรู้สึกว่าความทุกข์ของเขาไม่มีค่า หรือไม่ควรพูดถึง เพราะสุดท้ายเราก็จะมองว่ามันเล็กน้อยไปหมด ส่งผลให้เขาไม่อยากระบาย ไม่อยากปรึกษา หรืออาจเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ใช่คนที่เข้าใจเขาจริงๆ แทนที่จะเปรียบเทียบ ลองใช้คำพูดที่ให้ความเข้าใจและกำลังใจ เช่นแต่ละยุคมีปัญหาของตัวเอง พ่อและแม่เข้าใจนะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีความยากของมัน หรือพ่อและแม่ไม่เคยอยู่ในยุคของลูก แต่เชื่อว่ามันต้องมีความท้าทายในแบบของมันแน่ๆ คำพูดแบบนี้จะช่วยให้ลูกหลานรู้ว่า เราเป็นที่พึ่งทางใจที่เขาสามารถคุยด้วยได้ และทำให้เขากล้าปรึกษาปัญหากับเรามากขึ้น 6. อย่าแต่งตัวแบบนี้หรือทำแบบนี้เลยมันไม่ดี บางครั้งเราอาจพูดไปเพราะเป็นห่วง หรืออยากให้ลูกหลานดูดีในสายตาคนอื่น แต่สำหรับเขามันอาจกลายเป็นความรู้สึกว่าถูกบังคับ หรือไม่ได้รับการยอมรับในแบบที่ตัวเองเป็น ถ้าถูกวิจารณ์บ่อยๆ เขาอาจเริ่มรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนตัวเองให้ถูกใจเรา หรือแย่กว่านั้นอาจเลือกที่จะไม่พูดคุย หรือแสดงตัวตนที่แท้จริงให้เรารับรู้ เพราะกลัวจะถูกตัดสินอีก แทนที่จะบังคับหรือวิจารณ์ ลองใช้คำพูดที่เปิดกว้าง และให้การยอมรับ เช่น ถ้าลูกชอบพ่อและแม่ก็โอเคนะ ขอให้ลูกมีความสุขก็พอ หรือพ่อและแม่อาจไม่เข้าใจแฟชั่นยุคนี้ แต่ถ้าลูกมั่นใจก็ใส่ไปเลย คำพูดแบบนี้จะช่วยให้ลูกหลานรู้สึกว่า เราเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ และทำให้เขากล้าเข้ามาคุยกับเรามากขึ้น 7. พ่อแม่คนอื่นยังมีลูกดูแลเลย บางครั้งเราอาจพูดแบบนี้เพราะอยากให้ลูกหลานใส่ใจเรามากขึ้น หรือแค่เผลอเปรียบเทียบไปโดยไม่ตั้งใจ แต่รู้ไหมว่าคำพูดแบบนี้อาจทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ว่ายังไงก็ไม่ดีพอในสายตาเรา แทนที่จะทำให้เขาอยากดูแลเรา เขาอาจรู้สึกกดดันและเสียใจ คิดว่าต่อให้พยายามแค่ไหน เราก็ยังเอาเขาไปเปรียบเทียบกับลูกคนอื่นอยู่ดี สุดท้ายอาจทำให้เขาห่างออกไป เพราะรู้สึกว่าไม่มีวันทำให้เราพอใจได้ ลองใช้คำพูดที่ให้กำลังใจ และทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า เช่น แค่ลูกเป็นตัวของตัวเอง แม่และพ่อก็ภูมิใจแล้ว หรือไม่ต้องเหมือนใคร ขอแค่ลูกมีความสุขและยังคิดถึงกัน แค่นี้ก็พอแล้ว คำพูดแบบนี้จะช่วยให้ลูกหลานรู้สึกว่า เขามีคุณค่าที่ตัวตนของเขา ไม่ใช่จากการถูกเปรียบเทียบกับคนอื่น และเขาจะอยากกลับมาหาเราเอง 8. ให้เงินพ่อแม่ใช้บ้างสิ การพูดแบบนี้อาจฟังเหมือนเป็นการบ่นหรือขอความช่วยเหลือจากลูกหลาน แต่สำหรับเขา มันอาจทำให้เขารู้สึกว่า เรามองความรักและความใส่ใจเป็นเรื่องของเงินทอง ถ้าบ่อยครั้งที่เราใช้คำพูดแบบนี้ เขาอาจเริ่มรู้สึกว่าความรักของเรามีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่าย และบางครั้งอาจทำให้เขารู้สึกอึดอัด หรือไม่กล้าที่จะคุยเรื่องอื่นๆ เพราะกลัวว่าเราอาจจะขอเงินหรือสิ่งของไปเรื่อยๆ ลองเปลี่ยนมาใช้คำพูดที่แสดงให้เห็นว่า เราห่วงใยในความสุขของเขามากกว่าความช่วยเหลือทางการเงิน เช่นพ่อและแม่แค่ขอให้ลูกมีความสุข เรื่องเงินไม่ต้องห่วง หรือไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน พ่อและแม่แค่ขอให้ลูกสบายใจและมีความสุข คำพูดแบบนี้จะช่วยให้ลูกหลานรู้สึกว่า เรารักเขาโดยไม่คาดหวังสิ่งใดกลับมา และเขาจะยิ่งอยากดูแลและใส่ใจเราในทางที่ไม่รู้สึกกดดัน 9. ไม่ต้องมาหาหรอกเดี๋ยวก็ไปแล้ว คำพูดนี้อาจฟังเหมือนแค่การบ่นหรือพูดเล่น แต่สำหรับลูกหลาน มันอาจทำให้เขารู้สึกเศร้า และรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้ เพราะมันเป็นการพูดถึงความสูญเสียหรือสิ่งที่ไม่น่าพูดถึงในช่วงเวลาที่ควรจะมีความสุขร่วมกัน บางครั้งลูกหลานอาจเริ่มคิดว่า การอยู่ใกล้เราคือการเจอแต่สิ่งที่หดหู่ หรือเรื่องที่ทำให้รู้สึกเสียใจ จนไม่กล้าเข้าหา หรือเลือกที่จะไม่มาหาเรา เพราะกลัวว่าจะเจอแต่คำพูดที่ทำให้รู้สึกแย่ ลองพูดในทางที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและมีความหวัง เช่นถึงแม่และพ่อจะไม่อยู่บ้าง แต่ก็ยังมีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกับลูก หรือขอแค่มีเวลาที่ดีกับลูกในตอนนี้ แค่นั้นก็พอ คำพูดแบบนี้จะช่วยให้ลูกหลานรู้สึกว่า การอยู่กับเราคือช่วงเวลาที่มีความสุข และทำให้เขากลับมาหาเราอีกครั้ง ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น 10. ฉันแก่แล้วทำอะไรก็ผิดหมด คำพูดนี้มักเกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกไม่มั่นใจ หรือรู้สึกว่าตัวเองตามไม่ทันโลก แต่มันอาจทำให้บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเศร้า และทำให้ลูกหลานรู้สึกว่าเราไม่ได้มีคุณค่าเหมือนเดิม หรือไม่สามารถช่วยอะไรได้ การพูดแบบนี้ทำให้ลูกหลานรู้สึกไม่ดี และอาจเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเอง การมองตัวเองในแง่ลบก็สามารถส่งผลให้ลูกหลานไม่กล้าหรือไม่อยากคุยกับเรา เพราะไม่อยากให้เราเสียใจหรือรู้สึกว่าตัวเองทำผิดอยู่เสมอ ลองใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยความเปิดใจและอยากพัฒนา เช่นพ่อหรือแม่อาจจะไม่เข้าใจยุคนี้เท่าไหร่ แต่พ่อและแม่ก็อยากเรียนรู้ไปพร้อมกับลูก หรือแม้จะอายุเยอะแล้ว แต่ยังเต็มไปด้วยความรักและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ลองย้อนกลับไปดูซิว่า มีข้อไหนที่เราเผลอพูดออกไปบ้าง บางคำพูดที่เราคิดว่าไม่เป็นอะไร แต่จริงๆ แล้วอาจทำให้ลูกหลานรู้สึกไม่ดีโดยไม่รู้ตัว เรามาฟังสรุปอีกครั้งว่าสิ่งที่ห้ามพูดมีอะไรบ้าง 1. แม่และพ่ออยู่ไปก็ไม่มีค่าแล้ว 2. ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน 3. เมื่อไหร่จะมีลูก แต่งงานหรือเลื่อนตำแหน่ง 4. ฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กทำไมไม่ดูแลฉันบ้าง 5. สมัยก่อนฉันลำบากกว่านี้เยอะ 6. อย่าแต่งตัวแบบนี้ทำแบบนี้เลยมันไม่ดี 7. พ่อแม่คนอื่นยังมีลูกดูแลเลย 8. ให้เงินพ่อแม่ใช้บ้างสิ 9. ไม่ต้องมาหาหรอกเดี๋ยวก็ไปแล้ว 10. ฉันแก่แล้วทำอะไรก็ผิดหมด คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าเคยได้ยินหรือเผลอพูดข้อไหนไปบ้าง ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม แก่แล้วไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าไม่มีค่า ลูกหลานรักเราเสมอ แค่พูดให้เขารู้สึกดี ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง พ่อแม่ที่มีความสุข ลูกหลานก็จะมีความสุขไปด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขและเป็นที่รักของลูกหลานเสมอ